ปวดข้อมือลองทำท่าบริหารตามแล้ว ลงน้ำหนักตั้งฉากแบบนี้ แต่เจ็บมากทำตามไม่ได้ทำยังไงดี อย่างแรกเลยเราอาจจะเป็นคนที่กล้ามเนื้อช่วงแขนท้องแขนหลังแขนตรงนี้ตึงมาก ตรงนี้เป็นส่วนของกล้ามเนื้อเขา ส่วนตรงข้อมือเราเนี่ย อันนี้มันเป็นแค่เส้นเอ็น การที่เราลงน้ำหนักแปะไปแค่นี้แล้วตึงจัดเลย ลงน้ำหนักไม่ได้เลย อาจจะเกิดจากการที่กล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะ มันตึงจนปรับตัวหดสั้นไปแล้ว ให้เราหาแผ่นประคบร้อนผ้าร้อนเนี่ยมาโปะไว้ก่อนประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จากนั้นเอามือคลึงนวดค่อยๆคลายไป แล้วเราอย่าเพิ่งไปลงน้ำหนักทิ้งน้ำหนักลงไปแบบนี้ เราเริ่มจากหากำแพงใกล้ๆก่อน แล้วก็เอามือยันกำแพงแบบแขนตรง อ่า ค่อยๆลงน้ำหนักไปเท่าที่ได้ ถ้าอย่างนี้มันยังเยอะไปอยู่ แล้วก็เอาแค่นี้ก็ได้ เอาแค่รู้สึกตึงๆนะคะ ทั้งฝั่งด้านหน้าด้านหลัง ทำไปเรื่อยๆ ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบ ทำวันละห้าถึงสิบที ทำไปสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มลงน้ำหนักได้ แล้วค่อยกลับมาทำท่านี้นะ